ชัดเจนนะ วงในเฉลยสาเหตุที่แท้จริง นายณภัทรอันฟอไอจีแม่หมู กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพบว่าอินสตาแกรมของแม่หมูอันฟอลโลใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและลูกชายนายณภัทรโดยต่อมาก็พบว่าอินสตาแกรมของหนุ่มนายก็อันฟอแม่หมูไปแล้วเช่นกัน ล่าสุดค่ะรายการข่าวบันเทิงช่องแปดได้เผยว่า คนเป็นแม่ไม่พูด ฉันจะพูดให้ เพราะว่าคนเป็นแม่จะมาว่าร้ายลูกก็ไม่ได้ มาพูดให้ร้ายลูกก็ไม่ได้ นายไม่ใช่เด็กไม่ดีหรอก แต่ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นแม่หมู คือเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย แม่หมูเริ่มไม่ออกงานละปกติมีนายที่ไหน มีแม่หมูที่นั่น หลังๆ มีนายที่ไหน มีใบเฟิร์นที่นั่น แม่หมูจะไม่ค่อยไปละ คือแม่หมูเลิกรับงานก็อยู่บ้าน วันสองวันแรกก็อยู่ได้ อยู่ไปนานๆก็เหงา แม่หมูเคยไลฟ์สดว่าแม่เหงา แม่ไม่ได้เจอนายมาหลายวันแล้ว หลายคนจะเห็นว่าแม่ร้องไห้ แม่ไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองในตอนนี้ แม่ไม่อยากออกกล้อง บ่นหานายไม่กลับบ้านเลย ในที่นี้คือช่วงที่นายตกลงเป็นแฟนกับใบเฟิร์นแล้ว มีงานด้วยกันมีพรีเซนเตอร์ด้วยกันอีก ช่วงเวลานั้นเลย ในไลฟ์แม่ก็พูดว่าแม่เป็นซึมเศร้า อาจเป็น feel น้อยใจลูก อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง พอรอบที่สองน่าจะเป็นรอบนี้ วันก่อนแม่ยังชวนทุกคน เดี๋ยวเขามีงานคู่นะ ไปดูเขาหน่อยที่ต่างจังหวัด พอผ่านไปไม่กี่วันแม่หมูบล็อกทุกคนเลย ไม่รู้เกิดอาการอะไรประมาณนั้น เป็นอาการน้อยใจลูก ทุกคนอย่าไปว่าแม่หมู แม่ฉันก็เป็น หลายคนก็เป็น อารมณ์เหงา ฉันไม่มีลูกแต่เข้าใจแม่หมูจริงๆแม่หมูอันฟอร์นานแล้วแต่เพิ่งเป็นข่าว เพราะชาวเน็ตไปนั่งส่อง ก็เลยจะมาพูดแทนนายว่า นายไม่ใช่เด็กเนรคุณหรืออะไร ที่ไปอันฟอร์แม่ ไม่ใช่ มันคือการโดนบล็อก แล้วพอกลับมาดีกันปลดบล็อกก็ไม่ได้กดติดตามใหม่แค่นั้นเอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ